นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกของนุ้ยที่มาแบบนี้เลยตื่นตาตื่นใจมาก
โอ้ย
ให้ทายว่าอยากเจอใคร
ให้ทายอยากเจอใคร
ถ้าทายไม่ผิดต้องเป็นหมูหยอง
กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์อยู่ไหนกระเป๋าตังค์ก็ไม่บอกว่าจะให้ดูใกล้ๆมันก็ไม่ได้ยาก อันไหน อ๋ออ๋ออ๋อ รออะไรเราไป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 
เอาแม่
ตกใจ
มาได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องตกใจโอ้โหเราปลอมมากดูการแต่งตัวก็รู้แล้วว่าทำไม
ทำไมฮะ
ตั้งใจมาถ่ายรายการ เมืองไทยไม่มีหรอกที่จะใส่เสื้อยืดแล้วก็คลุมเสื้ออย่างเงี้ยมันไม่มีมึงดูกูนี่มึงดูกูนี่นี่สบายขนาดไหนนี่มึงต้องทำตัวแบบกูนี่นี่รองเท้าอะไรก็ไม่ใส่ไหมล่ะ
อ่า ไม่มีใช่ไหม ว่า นิดเดียวนะแม่
นิดเดียวจะไม่สุภาพเหรอนิดเดียวคืออะไร
นิดเดียวถึงหน้าหนูแล้ว
อุ้ยนี่รายการคล้ายรายการนางตัวดีดีเจนุ้ยเลยอ่ะ
อุ้ย
คือรถตู้ถ่ายอ่ะ
คือรถตู้ถ่ายไม่ได้ก๊อปคอนเทนต์นะ
โอ้ยไม่เอานะอันนี้ไม่เอาไม่ได้นะ
ยังอยู่ไหมฮะรายการนี้
ก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่จะบอกว่าเห็นสตอรี่พี่นุ้ยชอบลงใครนะน้องหมูหยอง
หมูหยองวันนี้จะไปหาหมูหยองให้ได้
ระเบียบวาทะศิลป์ แม่ แม่เป็นไรอ่ะเป็นไร
ปักกี้ เพิ่งมาครั้งแรกพาพี่เข้าไปพาพี่เข้าไป
รู้ไหมว่าเต้นแบบนี้เขาเรียกว่าเต้นอะไรเต้นหาตีนหาตีนมาก
เต้นอะไร
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกของนุ้ยที่มาแบบนี้เลยตื่นตาตื่นใจมาก
โอ้ย
พูดกันตรงๆเลยว่ามาอย่างเงี้ย
ว่า
ปลาหมึกปิ้งก่อนเลย สวัสดีฮะ มีไหมพี่มีไหมปลาหมึกจะถามพี่เขามีไหมไอ้ปลาหมึกที่เป็นพิษอะที่เป็นพิษอะมีไหม หมึกพิษ
หยิบเขาบอกว่าหยิบได้
อ๋อ หยิบฟรีด้วยไงประเด็นอะ
เอาให้หยิบไม่ได้ให้รวบ
นี่ ให้เขาขายของเถอะ แซวเล่นแซวเล่น
ระเบียบวาทะศิลป์รู้ไหมว่าเจ้าของเขาคือใคร
ใครอุ๊ย
นี่คือคุณเบล
สวัสดีฮะคุณเบลนี่คือ
คุณเบล ลูกชายเจ้าของ
ดูแลตรงนี้เลย
ใช่ครับ
คุณเบล
ใช่
ไหนๆมาเจอคุณเบลแล้วไม่ได้ว่างานนี้เป็นการเพิ่งเจอกันครั้งแรก ถอดสร้อยอันนี้ให้ดูนะ
มีแค่นี้ครับทั้งเนื้อทั้งตัวในชีวิตมีแค่นี้เลย
อ๋อ มีเท่านี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ดนตรีเขาลองเสียงครับ
อ๋อไปฮะไปพาไปไหม
ไปหลังเวทีซึ่งระเบียบวาทะศิลป์ตอนนี้แม่เขาอยากมาเจอใครรู้ไหม
ใช่ครับ
ให้ทายว่าอยากเจอใคร
ให้ทายอยากเจอใคร
ถ้าทายไม่ผิดต้องเป็นหมูหยอง
ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไป สวัสดีฮะ
ไม่แล้วเขาจะพาเราไปไหน
เขาจะพาเราไปเต้นของเต้นใครก่อนนะ
เป็นศิลปินครับ
เต้นศิลปินก่อน
เป็นศิลปิน
ตามมาฮะ
อันนี้ก็จะเป็นพระเอกบูจักรพันธ์นี่ไงที่ถามหา
อ๋อสวัสดีฮะสวัสดีฮะ คุณบูธจักรพันธ์นี่เพิ่งมาปีนี้ ทำไมถึงมาอยู่วงนี้เพราะอะไรฮะคุณ
คือชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ
อ๋อได้ฮะ
ครับ
ไม่เวลาน้องพูดอะก้มลง
เสน่ห์ของเราคืออะไรคิดว่าเสน่ห์ของเราคืออะไรบูธ
ต้องถามพี่เบลครับ
สำหรับตัวผมเสน่ห์ของเขาคือการร้องหมอลำเพลิน
ร้องหมอลำอะไรนะ
เพลิน
หมอลำเพลิน
มันจะมีหลายหมอลำลำเพลินลำต่อกร
มีหลายสังวาสมีหลาย
ลำซิ่ง
แขนง
อ่ะลองลำเพลินให้ดูสักนิด
ขอลำเพลิน
หลับพอจะเปิดผ้าม่านกั้งแจ้งสว่างอยู่ในตา
นี่ลำเพลินนะจะฟังลำซิ่งไหม
อยากฟังลำซิ่ง
ไปที่อื่น อันนี้ทอมนรากรรู้ไหมแม่เขาเกิดมาจากไหน
เกิดจากไหน
ชิงช้าสวรรค์
Workpoint
ไม่เขาแม่เขาคลอดบนชิงช้าสวรรค์คลอดบนชิงช้าสวรรค์
ไม่ใช่รายการ
ไม่ใช่รายการคลอดบนชิงช้าสวรรค์ นี่เขาอยู่สี่คิ้ว ใช่เขาอยู่สี่คิ้วถัดไปเป็น5
รู้ด้วยรู้ด้วย
คิ้วแล้วเขาไม่อยู่ก็เลยกลับไปอยู่
พอนั้นคือสี่คิ้ว
ไม่ทอมนรากรเขาอยู่สี่คิ้วเขาเป็นนักร้องประจำสี่คิ้ว
ตอนนั้นที่ชิงช้าสวรรค์เอาเพลงอะไรลงประกวดแล้วแบบชนะมาเลยคว้าแชมป์มาคือเพลงอะไร
สุสานคนช้ำมั้งครับตอนนั้น
อุ้ยไม่ธรรมดานั่นคือเพลงสุดท้ายที่ฝากไว้กับชิงช้าสวรรค์
นรสิงห์ ขอฟังสัก
เพลงสุดท้ายที่ฝากไว้กับการจะสิ้นใจตรงนี้คือเพลงอะไร
ก็เพลงสุดท้ายนั่นแหละ
ถามตรงๆนะฮะ มีคนในวงเคยสิ้นชีวิตเพราะ งูฉกบ้างไหม
ไม่มีครับส่วนใหญ่งูจะกลัวคน
อ๋อ นี่
อันนี้เดี๋ยวครับ
โอ้ย
อันนี้
ไปเอาไปขอของนะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้ครับนี่นางเอกตลอดกาลครับพี่หน่อยวัชรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ดูรายการตลอดเลยน่ารักมาก
ชื่ออะไรฮะพี่
<laughs> จำไม่ได้ตอนนั้น
อันนี้ก็จะเป็นแกงนางเอก
อันนี้นางเอกครับนางเอกของเราแต้วสุกัญญาครับ
อันนี้แต้วสุกัญญา
สวัสดีฮะคุณแต้ว
มาหาน้องแต้วกับมาหานางเอกกันก่อน
เราก็ได้รู้จักกับคุณแต้วไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเจอกันนะฮะคุณแต้วไป
โอเค
สัมภาษณ์
หนูชอบเสียงหัวเราะพี่มาก
ไปลองร้องไห้ อ่ะลองหัวเราะสิลองหัวเราะสิ
ไม่แก๊งนี้เขาหัวเราะเสียงพี่ได้ด้วย
ถามจริง
มานี่หนูดูนางตัวดีบ่อยมาก ก็เลยแบบติดเสียงหัวเราะพี่ไปเลย
ได้ข่าวว่าปีที่ผ่านมาตกสลิง
ค่ะ ตกสลิง
วันนี้ บางคนบอกว่าเพิ่งจะดูรายการแล้วไม่รู้ว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงวันนี้ช่วยจำลองสถานการณ์
ไม่ได้
คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่เขาหายแล้วนะฮะบางคนแบบเป็นห่วงหายแล้วนี่ทุกวันนี้เขาก็เดินได้แล้วเขาก็จะเดินอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่ วงนี้เขาว่าไม่ได้นะมั่งมีสีสุขกับทุกคน กี่บาทไม่รู้ซองเส้นนี้ มั่งมีกันทุกคนลำซิ่งเมื่อกี้คุณเบลเขาบอกว่าลำซิ่งนี่คือต้องคุณเลยเอวเขาก็ต้องไม่ธรรมดาสิไอตรงเด้อนางเด้อเนี่ย เอวอะ
4G นะ
โอ๊ยตายแล้วขนลุก ไอ้เอาแล้วเอาแล้วเอ้ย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  เอ้ยไอ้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 
นี่จะพาไปไหนต่อคะ
ตอนนี้จะพาไปหาเห็นบอกว่าอยากไปดูใครนะหมูหยองเหรอ
เคยเห็นไหมสเต็ป หน้า2ถอย3 1 2ฮะ ไม่ถึงสักที ดู
แดนเซอร์ใช่ไหม แดนเซอร์
จะให้ดู สังเกตนะว่าแดนเซอร์หมอลำเนี่ยเขาจะแบบว่าต้องมีหนวดมีเคราจริงไหม
อันนี้ยังไม่ได้โกน
หนวดไม่ใช่คิ้วนี่สัก6 มิติหรือว่าอะไร คิ้วเข้มมาก
สำหรับนี้ก็อยู่เซต A นะครับเป็นเซตสาว
เราสาวแล้วเนี่ย
ดูไม่ออก
บนเวทีสาวแน่นอน
นี่ดูไม่ออกนะให้ตายเถอะ
อ๋อนี่เขาเป็นเซตสาว
ขนลุกหมดทั้งตัวแล้วแล้วนี่ถามตรงดูพี่ออกไหม
น้องนิกเนี่ยคือเขาจะเต้นแรง
เต้นแรง
ขอซะหน่อยได้ไหม
เอวลั่น
ไอ้ไอ้ไอ้
เอวลั่น
ไอ้เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปัดปัดปัดเอ้ย
ขอบคุณน้องนิกนะคะ สู้ๆนะ
ยังไม่เจอหมูหยองสักทีอ่ะ
หยองเซ็นสัญญาอยู่
อ๋อ
อุ้ยแม่ผิว
ต้องโชว์สวัสดีฮะ
แม่เจอต้องกอดหน่อยกอดก่อนลูก
กอดได้หรอ เฮ้ยมันจะน่าเกลียดหรือเปล่า
หน่อยกอดพี่นุ้ยหน่อย
กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์อยู่ไหนกระเป๋าตังค์
เราไม่ได้เอาเงินมา
เราพี่ไม่เอาเงินมา
เอาหมูหยองนี่คือหมูหยอง
หมูหยองติงลี่พี่น้องกัน
แต่หน้าเขาก็เหมือนกันนะ อันนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ อ๋ออันนี้15
ถามอายุสามารถชี้ๆได้เลยเหรอ
ไม่ก็จิ้มไงอันนี้อายุเท่าไหร่อ๋อไม่ใช่
สองคนนี้มีความโดดเด่นอะไรฮะ
การเต้นครับและความน่ารักของเขา
ไม่เสียเวลาดูเอลพี่ก่อนดูเอลพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร มีอะไรบอกก่อนลูกนะใจไม่ดีใจไม่ดี ให้ทำอะไรก็ไม่บอกว่าจะให้ดูใกล้ๆมันก็ไม่ได้ยาก อันไหน
เดี๋ยวหนูมีที่ VIP พี่นั่งดู
พูดไปเล่นไปบ้าบอ
รบกวนน้องหมูน้องติงลี่เต้นให้ดีเจนุ้ยดูความเอวหน่อย
ขอดูนิดนึง ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว เขารู้ไหมว่ากูถือพรหมจรรย์เขารู้ไหม
ขอดูหมูหยองขอดู
ขอดูหมูหยองนิดนึง
1 2 3 7
อ๋อ นี่แหละ รออะไรเราไป อย่า
หน้าเหมือนพี่นุ้ยนะ ลองใกล้ๆลองเทียบใกล้ๆ
นี่เหงื่อกูแตกทั้งตัวเลยอ่ะ
1 2แนบแก้มหน่อยค่ะแนบแก้มหน่อย
ไม่อมหัวกูไปเลยอ่ะ
นี่เขาจะโชว์แรกไหมไปดูโชว์แรก
อยากไปดูโชว์แรก
ไปดูข้างเวทีได้นะ
ได้ไหมได้ไหมฮะ
ได้เลย
อ๋อ
เลยพี่นุ้ยต้องเพลงเร็ว
ไม่ไหวค่ะ อุ้ยมีสลิงด้วยอ่ะ
เฮ้ อันนี้เขาจะ
สลิงโคตรไม่ธรรมดา อ๋อเนี่ยที่บอกตกสลิงก็คือเนี่ยเหรอ เขาเตรียมตัวร้องเขาเตรียมตัวร้อง
ได้ไหมหรือไม่ได้
ไฟส่องทางนู้นไฟส่องทางนู้น
เขาปิดมาเลยงานเขาปิด หรือเราต้องไปทาง
ไอ้
อ๋อนางจะร้องเพลง
นางร้องแล้วก็น้องเต้นไง
แม่มาไป
ไป
นางจะร้องแล้วนี่
วันนี้นะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องคล้อง หมูหยองหน่อย มีเงินอยู่เท่านี้นะฮะ หมูหยองหมูหยองเฮ้ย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  ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง ไปไปไป ไม่ไหว ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้มาเพราะถ้ามาก็คงอยู่ในแค่หน้าเวที แต่วันนี้เราบุกถึงหลังเวทีเลย ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเขา
ใช่ก็มีคนอื่น
ก็มีคนอื่นที่พาเขาใช่
อันนี้ขอบคุณเบลมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณนี่เลยพี่นุ้ย
ไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณนุ้ยไม่ต้องเลย ขอบคุณปักกี้ดีกว่า เพราะว่าต่อไปนี้เจอนุ้ยไม่มีปักกี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของเรานะฮะ Bangpoon Campus นะฮะแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้เยอะๆด้วย แล้วก็ฝากดูกันเยอะๆด้วยฮะ
ไปแล้วสวัสดีค่ะ